สวัสดีครับ ผมช่างสรวงศ์สว่าง วันนี้ มารีวิวเกี่ยวกับ รถ สปอร์ต R Series นะครับ เป็นรถ R สิบห้า รุ่น เอ่อ รุ่นเก่านะครับแต่ว่าเป็นรุ่นสุดท้ายนะครับก่อนเปลี่ยนโฉม นะครับ เป็นรุ่นที่แล้วนะครับก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นรุ่นสุดท้ายเป็นรถสีเทารุ่นนี้จะใช้เป็นฝาเดียวกับ M slash ฝาสูบและเสื้อสูบเป็นของ M slash และกล่อง อี ซี ยู ก็ไม่เหมือนกันนะครับคนละ number กัน เป็นเป็นรุ่นสุดท้ายเลยนะครับ ก็คันนี้เป็นรถของคุณเมฆนะครับอยู่พระจอมเกล้า ครับก็มา ให้ช่างสอนได้เช็คใหญ่ครับ ก็ รื้อหมดครับถอดมาเช็ควาล์วนะครับ เช็ควาล์วตั้งใหม่ปรับใหม่ ดูระบบน้ำและ เปลี่ยนผ้าเบรกหน้า ครับผ้าเบรกหน้าก็เปลี่ยน ใช้ของเอ่อยี่ห้อแบนดิก ครับ นี่ครับยี่ห้อนี้ครับ แบนดิก ครับ ของเก่าบดเกลี้ยงเลยครับ นี่ครับถึงเหล็กแล้วตรงนี้มันจะดังแฟตแฟตนะครับตรงหัวแม่มือผมเนี่ย ครับรอยขาวๆนี่แสดงว่าหมดแน่นอนนะครับ สีนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเหนือหัวแม่มือนี่แหละครับตรงนี้นะครับ ก็ดังครับสีกระจานละครับก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็ทำการล้างลูกสูบเบรกให้ด้วยนะครับ ล้างลูกสูบเบรกแล้วก็ล้างจานเบรกให้ไม่มีเสียงเงียบ ครับใส่ให้เรียบร้อย ครับ แล้วก็มี reset โช้คอัพให้ครับ โช้คอัพหน้า เซตใหม่ เซตน้ำมัน ครับ reset สปริงใหม่ครับสปริงโช้ค อ่อนไปนะครับ คันนี้เอ่อขึ้นสุดเลยครับโช้คขึ้นสุด เหลือนิดเดียว เหลือประมาณไม่ถึงเซน ตอนนี้ครับ นี่ครับรอยเก่านะครับ มีรอยอยู่ตรงนี้นะครับเหลือแค่นี้นิดเดียวครับประมาณเส้นหนึ่ง ครับแต่ตอนนี้ลงมาตรงนี้แล้วครับ ใช้ cable tie เส้นเล็กรัดเอาไว้เบาๆนะครับแล้วเวลากดถึงไหนมันก็จะรูดไปถึงนั่นนะครับนี่เป็นสูตรช่างสอนที่ว่าดูแล้วว่า จะได้รู้ว่า โช้คเนี่ยลงแค่ไหนครับใครจะนำไปใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ cable tie เส้นเล็กๆรัดเอาไว้มันก็จะรูดไปนะครับ มันไม่รูดลงครับ มันจะอยู่ตำแหน่งที่สูงสุดของโช้คที่ยุบนะครับ ก็ reset น้ำมันใหม่นะครับ เซตสปริงตอนนี้ก็ดีนะครับเนียนเลยครับ ขึ้นดีลงดีหนืดดีครับ ก็เครื่องยนต์ก็ เช็คเสร็จเรียบร้อย ครับตั้งวาล์วใหม่ตอนนี้เงียบแล้วครับ ครับ เช็คใหม่หมดเลยแล้วก็มี เซต อี ซี ยู ให้ด้วยครับลบโค้ด โดยใช้ด็อกเตอร์ เอ พี ไอ ตัวนี้ครับ ครับใช้ด็อกเตอร์ เอ พี ไอ ครับตอนนี้เร่งดีแล้วครับตอนแรกมาก็เร่งไม่ไม่วอตขนาดนี้ตอนนี้เร่งวีดเลยขึ้นเลยครับสุดเลย หมื่นห้าร้อยรอบครับเร่งได้เลยครับ ตัดที่หมื่นห้าร้อยรอบนะครับ ก็สมบูรณ์แล้วขี่ดีครับก็เคยมีล้มมาอะไรมาก็มีติดโค้ดอยู่แล้วครับแต่ตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยครับ ไฟหรี่ขาดก็ใส่ให้ครับไฟหรี่ข้างขวาขาดตอนนี้ใส่ให้แล้วครับรุ่นนี้ไฟต่ำจะติดข้างเดียวครับไฟสูงติดสองข้างนะครับ R สิบห้า น่าใช้ครับรุ่นนี้ ครับเพราะว่าโช้คหลังก็มีกระเดื่องอะไรมีครับช่างสอนก็เองก็ยังชอบ ครับ แต่ว่า ออกสไตล์วัยรุ่นหน่อยนะครับเจ้าของก็วัยรุ่นครับ ครับก็คงจบสำหรับคลิปวิดีโอสำหรับคันนี้เพียงเท่านี้ครับเช็คใหญ่ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างโซ่เซอร์ตั้งหยอดน้ำมันในทุกอย่างเซ็ตโช้คครับ ก็ โอกาสหน้าก็พบกันใหม่สำหรับวันนี้ก็ R สิบห้า นะครับ R Series ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับโอกาสหน้าพบกันใหม่โชคดีมีเงินใช้ทุกท่านสวัสดีครับช่างสอนวงสว่าง